สวัสดีครับคุณผู้ชม ในประเทศที่แสงแดดเจิดจ้าเกือบทุกฤดู แม้จะครึ้มบ้างในฤดูฝนก็ตามอย่างประเทศไทย ฟิล์มกรองแสงเป็นสิ่งจำเป็นมากครับ เพื่อช่วยลดความจ้าของแสงที่ส่องเข้ามา และกันความร้อน ช่วยกรองรังสีอินฟราเรดและรังสีอุลตราไวโอเลตปัจจุบันฟิล์มกรองแสงมีนวัตกรรมมากมาย ทั้งบาง ใส แต่มีประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานนานขึ้น แต่เมื่อติดฟิล์มแล้วก็ต้องดูแลอย่างถูกวิธีครับ เมื่อติดฟิล์มใหม่อาจมีไอน้ำหรือฟองเล็ก ๆ บ้าง อย่าเพิ่งกังวล รอสัก 7 วันครับ ถ้าไม่หายจะมีฟองอากาศอยู่ ค่อยให้ช่างที่ติดฟิล์มตรวจสอบอีกครั้ง ในการดูแลรักษามีข้อควรระวังดังนี้ 2-3 วันแรกควรพยายามจอดรถกลางแดด เพื่อช่วยเร่งให้กาวแห้งเร็วขึ้น 7 วันแรกห้ามเลื่อนกระจกหน้าต่างขึ้นลง กาวยังไม่เซ็ตตัวดี ฟิล์มอาจหลุดล่อนได้ 21 วันแรกห้ามเช็ดถูหรือใช้น้ำล้างกระจก ข้ออื่นๆติดตามตอนหน้า สวัสดีครับ